เพราะฉะนั้นเคสเราเราต้องรักษาสิทธิ์เรา บางคนน่ะเกิดเหตุขึ้นมาอยากรู้เลย เขียนไม่เป็นมีนะคะ จะจ้างครูดาให้ไปเขียนให้ ครูดาบอกเลยถ้าจ้างครูดาเขียนให้ แล้ววันที่ไปยื่นไปคุยเองเนี่ย คุณจะรู้เรื่องไหม ถ้าเขาบอกว่าไม่ได้ได้แค่เนี้ยแล้วคุณจะแย้งเขาถูกไหม แต่ถ้าคุณเขียนเองมันกลั่นออกมาเอง มันจำในหัวค่ะ บางอย่างคุณไปดูนะ บางเคสนะ ยื่นเอกสารให้เขาเขาไม่อ่านด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเราต้องเป๊ะไปเองไม่มีใครเขียนบรรยายได้ดีเท่าคุณค่ะ เพราะคุณคือคนเจ็บ หรือคุณคือแม่ที่ดูแลคนเจ็บ เห็นทุกสถานการณ์ของเขา คุณเอาไปนั่งบรรยายให้ไม่ได้ ทำให้ได้เฉพาะที่แบบว่าอันนั้นเต็มที่แล้วคือเคสลูกค้าครูดาเท่านั้น ครูดาจะให้คำแนะนำแบบสูตรเรานั่งฟังเรานั่งเคลียร์ได้ แต่ถ้าเคสอื่นครูดาถือว่าครูดาให้คุณเต็มที่แล้ว เพราะทำคลิปไว้อย่างละเอียดแล้ว และบางคนถ้าอยากเข้าใจเขาก็จะซื้อหนังสือไปอ่าน หรือบางคนก็นั่งวนดูคลิป2-3รอบ คุณพอสดูคลิปไม่รู้ตั้งกี่สิบรอบ ไม่ใช่ว่าฟังทีเดียวแล้วคุณจะรู้เรื่อง หลายคนฟังคลิปรอบเดียวจบ แล้วก็บอกว่าอ๋อยังไม่ค่อยเข้าใจ แล้วถ้าคุณไม่ใส่ใจแบบนี้ค่ะ มันส่งผล ต่อเงินที่คุณเรียกเป็นเรื่องปกติ คุณไม่ใส่ใจคุณไม่ตั้งใจ คุณก็ได้น้อย ตามนั้นแหละ เพราะคุณไม่พยายามทำความเข้าใจไงนี่สิทธิ์ของคุณนะ ครูดาก็อธิบายทุกวันสอนทุกวันวันนี้ฟังไม่เข้าใจไม่แปลกค่ะครูดาต้องเรียนตั้งกี่รอบอ่ะ ต้องไปเรียนกับดรอาจารย์แดงกี่รอบอ่ะกว่าจะรู้เรื่องครูดาถึงไม่งงเลยว่าทำไมคุณไม่เข้าใจ ไม่แปลกเลย ทุกคนที่มาฟัง FC ครูดาน่ะ ไม่เข้าใจก็ไม่แปลก แต่ถ้ามันเกิดเหตุกับเราแล้ว เราต้องพยายามเข้าใจไหม ฟังรอบแรกไม่รู้เรื่องเอาฟังใหม่อีกเรื่องอีกรอบ ฟังรอบที่สองไม่รู้เรื่องเอาฟังรอบที่สามรอบที่สี่ เพราะอะไร เพราะถ้าเราไม่เข้าใจปุ๊บ เวลาไปคุยกับเขาจริง ๆ เขาต่อกลับมาหงายหน้าไปไงว่าไปไม่ถูกอะอือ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 สุดท้ายกลับมาแบบงงๆเขาไม่ให้ค่ะเขาไม่ให้เขาให้แค่นี้ ใช่ไหม <laughs> สะเทือนร้านกาแฟ acting มา